ทำไมบางคนเกิดมาแล้วเป็นคนที่มีอายุยืน บางคนอยู่เป็นร้อยปี อยู่เก้าสิบปี หรือร้อยกว่าปีก็มี พระพุทธองค์ทรงตรัสในวิบากกรรมนี้นะครับว่า คนที่มีอายุยืนนั้นเป็นคนที่ละปาณาติบาต เป็นผู้ที่เว้นขาดจากปาณาติบาต ก็คือวางอาชญาวางศัตราได้ มีความละอายถึงความเอ็นดูอนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในสรรพสัตว์ทั้งหลาย คือเป็นคนไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตและมีความเอ็นดูมีความกรุณาด้วย เมื่อตายไปเขาจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมที่ทำเอาไว้อย่างนี้ แต่ถ้าหากตายไปแล้วไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ หากมาเกิดเป็นมนุษย์ณที่ใดๆในภายหลัง จะเป็นคนที่มีอายุยืน นี่คือเหตุปัจจัยที่หลายๆท่านนั้นเกิดมาแล้ว ตอนนี้ก็มีอายุยืนอยู่เป็นร้อยปี